ครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยว มื้อนี้นะครับพามาเบิ่งนะครับ การตัดใบข้าวเนาะนะครับแปลงนี้นะครับที่ ตัดมาแล้วนะครับสองวันนะครับแล้วก็ตัด วันนี้นะครับผมเดี๋ยว มาเบิ่งกันนะครับอันแปลงนี้ก็คือมีน้ำเนาะนะครับก่อนตัดก็ปล่อยน้ำออกนะครับเนี่ยปล่อยน้ำออกเสร็จแล้วก็ หลังจากตัดเสร็จนะครับมันก็ เติมน้ำเข้าเนาะ นะครับอันนี้เพิ่งตัดวันนี้นะครับตัดเมื่อเช้านะครับตัดเมื่อเช้านะครับหลังจากตัดเสร็จนะครับเนี่ยสังเกตนะครับมันก็จะแทงยอดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยประมาณสองเซนนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน นะครับ นะฮะมันก็แทงหน่อขึ้นมาเลยเนาะ นะครับ สังเกตนะครับใบมีดที่ใช้ก็จะยาวเนาะนะครับไม่ใช่ใบมีดตัดหญ้าทั่วไปทำให้ใบข้าวมันจะกระจายนะครับนะกระจายแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียด นะนะละเอียดเป็น ท่อนๆนะครับเนาะก็จะไม่มี เกาะกันเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่าถ้าใบข้าวเกาะกันเป็นกลุ่มนะครับมันก็จะหนา นะครับทำให้ใบมันก็แห้งช้า นะครับ นะครับ เอามาดูฝั่งนี้ก็คือตัดไปแล้ว สามวันเนาะนะครับเนี่ย นะครับสามวันมันก็เริ่มถอดยอดขึ้นนะครับเนี่ยถอดค่อนข้างสูงเลยนะครับเนี่ยประมาณสิบกว่าเซนเนาะ นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนะ นะครับนี่คือที่ตัดมาแล้วนะครับประมาณสิบกว่า เซนนะครับที่ขึ้นมานะครับสามวันตอนนั้นก็คือเพิ่งตัดใหม่เนาะนะครับเนี่ยอันนี้ตัดไม่เสร็จ นะครับก็มาเก็บอีกวันนี้นะครับก็ยังไม่เสร็จเนาะ นะครับอันนี้เป็นแปลงเพื่อนบ้านเนาะนะครับของผมก็ยังไม่ตัดนะครับกะว่า วันสองวันนะครับถึงจะเริ่มตัดเนาะ นะครับ อันนี้สังเกต แปลงนี้นะครับตอนที่ตัดก็คือใช้ใบมีดค่อนข้างสั้นเนาะของผมใช้ สิบแปดถึงยี่สิบสอง นิ้วนะครับใบมีด นะครับตัวนี้ก็ถ้าใช้ใบมีด เครื่องตัดหญ้าทั่วไปเนาะนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นคูแบบนี้นะครับนะเราต้องกระจายออกเนาะถ้าเราไม่กระจายออกมันปกคลุมหนานะครับบางทีข้าวก็แทงยอดขึ้นมาไม่ได้ นะครับ อ่านี่ฮะเห็นไหม หลังจากตัดเสร็จนะครับถ้ามีน้ำเนาะนะครับสังเกตใบข้าวมันก็จะคลุมผิวน้ำไว้นะครับเนี่ย คลุมผิวน้ำคลุมหญ้าเนาะในขณะที่ ต้นข้าวมันแทงขึ้นมาแล้ว นะครับ ปกติถ้าเราคุมระดับน้ำได้เนี่ยเราปล่อยน้ำให้ขึ้นท่วมตอเดิมเนาะเนี่ยฮะ ถ้าท่วมตอข้าวเดิมได้นี้จะดีมาก นะครับ จะจะดีมากเลยนะครับ พวกหญ้านะครับพวกหญ้าพวกใบข้าวนะครับที่หนาๆนะครับก็จะ โดนตัดแล้วก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีเนาะ นะครับ นี่ก็พามาดูนะครับ ตรงนั้นก็คือยังไม่ได้ตัดเห็นไหมครับมันจะหนามากนะครับถ้าเราไม่ตัดนี้ โอกาสข้าวล้มก็จะมีเยอะแล้วก็ถ้าเราหว่านถี่แล้วข้าวหนาก็จะได้แค่ใบเนาะ นะครับโซนนี้ก็คือเพิ่งตัด นะครับ เพิ่งตัดเสร็จ นะครับก็เป็นจุดเปิดน้ำออกเนาะ นะครับ นะฮะ เราตัดต้นข้าวไปด้วยแล้วก็ตัดคันนาไปด้วยนะครับตัดแต่งคันเนาะ นะครับ นะฮะ อันนี้เพิ่งตัดนะครับ ตัดวันนี้ทั้งหมดนะครับโซนนี้นะครับตัดไปเมื่อเช้า นะครับอันนี้เพิ่งตัดช่วงบ่ายๆนะครับเนี่ยใบยังไม่เหี่ยวเลยเนาะ นะครับแนะนำเวลาตัดข้าวให้ตัดตอนที่แดดออกนะครับเพราะว่าตัดปุ๊บใบเขาจะแห้งเลยนะ นะครับ อันนี้ตัดตอนเช้านี้ผ่านมาประมาณ ไม่ถึงประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับเขาจะแทงหน่อค่อนข้าง ยาวมากนะครับเนาะในขณะเดียวกันที่เพิ่งตัดไปนะครับ แค่ ชั่วโมงเดียวเนาะนะครับเนี่ยหนึ่งถึงสองชั่วโมงขึ้นมา ก็ ไม่ถึงเซนหรือ อาจจะถึงเซนเนาะนะครับเนี่ยต่อเห็นไหมครับเนี่ยที่มันงอกขึ้นมาใหม่เนาะเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ นะครับ ไม่ตายเนาะนะครับข้าวนะครับ ตัดยังไงก็ไม่ตายนะครับเนาะตราบใดที่ข้าวยัง ยังไม่ได้ตั้งท้อง นะครับแต่ถ้าข้าวตั้งท้องแล้วนะครับมันมีปล้องแล้ว นะครับเวลาเราตัดนะครับอันนี้มันจะไม่เกิดเนาะ นะครับมันทำให้ข้าวตายกรณีนี้นะครับที่ตัดแล้วข้าวตายก็คือ น้ำท่วมแค่นั้นนะครับเนาะเวลาเราตัดนะครับถ้าเราตัดแล้วฝนตก นะครับหรือเราปล่อยน้ำจนท่วมตอเดิมนะครับจนท่วมตอตอนทั้งที่ข้าวยังไม่งอก นะครับมันจะเกิดปัญหาคือใบข้าวพวกนี้มันจะไม่เน่าไม่ย่อยสลายแล้วมันจะคุมผิวน้ำไว้แล้วมันจะคุมตอข้าวสังเคราะห์แสงไม่ได้อันนี้ตายเพราะนั้นนะครับ เราพยายามตัด แล้วนะครับถ้าเราจะปล่อยต้องการปล่อยน้ำเข้าก็คือต้องทิ้งไว้ประมาณสองหรือสามวัน นะครับให้ต้นข้าวมันงอกขึ้นมา สูงแล้วนะครับอย่างเช่นแปลงโน้นนะครับเราค่อยเติมน้ำเนาะ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เติมน้ำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยรอฝนไปนะครับส่วน ระดับที่ตัดนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราตัดต่ำกว่านี้ไม่ได้เพราะมันมีน้ำ นะครับส่วนมากก็คือตัดเหนือน้ำขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งถึงสองนิ้ว นะครับเพราะอะไรเพราะว่าระดับน้ำมันคลุมอยู่แล้วนะครับเนี่ย นะครับระดับน้ำมันคลุมอยู่แล้ว นะครับเพราะนั้นถ้าตัดต่ำกว่านี้นะครับมันก็จะโดนน้ำนะครับใบมีดเราจะโดนน้ำ นะครับ โซนโน้นยังไม่ตัดนะครับ ใบข้าวก็จะหนานะครับหนาค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวเนาะนะครับ โซนนี้ก็จะโอเคเลยนะครับ ก็ใครที่ต้องการตัดข้าวก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ นะครับเนาะว่าการตัดข้าวเป็นยังไงนะครับผมก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ